นอกจากปัญหาใจกลางกรุงเทพมหานครที่จะติดแบบนี้แล้วนะคะรอบนอกปริมณฑลตอนนี้ก็แหมเอาการเหมือนกันใช่รังสิตนครนายกเองเนี่ยนะคะหลายคนโอ้โหใช้เวลาหลายชั่วโมงทีเดียว
ค่ะ ค่ะ สาหัสไม่แพ้กันใช่
เนื่องจากว่าตอนนี้เมืองเริ่มขยายไปสู่ปริมณฑลมากขึ้นนะคะปทุมธานีเขาก็มีการปรับบทบาทของคลองนะคะจากที่ใช้เพื่อเกษตรกรรมก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้เรือโดยสารมากขึ้นโดยคลองรังสิตประยูรศักดิ์เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะที่ให้ประชาชนได้ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาจราจร
ค่ะ ค่ะ
ติดตามได้จากคุณการกรอนรักธรรมค่ะ
คลองรังสิตประยูรศักดิ์ที่ขนาบด้วยถนนรังสิตนครนายกและชุมชนหมู่บ้านจัดสรรจำนวนมากกำลังจะถูกกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งเป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำให้บริการเรือโดยสารกับประชาชนเพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดโดยในช่วงแรกจะเปิดให้บริการระยะทางกว่า 18 กิโลเมตรในปีหน้า ท่าเรือหน้าโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารแห่งนี้คือท่าเรือจุดแรกของเส้นทางเดินเรือคลองรังสิตประยูรศักดิ์ที่จังหวัดปทุมธานีเตรียมจะเปิดให้บริการเรือโดยสารกับประชาชน หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสำนักงานโยธาธิการจังหวัดปทุมธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงสำรวจเส้นทางเดินเรือพร้อมกับทีมข่าวได้สรุปว่าในระยะแรกจะมีท่าเทียบเรือทั้งหมด 14 ท่าโดยจะไปสิ้นสุดที่คลอง 8 เบื้องต้นประเมินราคาโดยสารไว้ที่ 20 บาทตลอดสายโดยท่าเทียบเรือทั้งหมดจะสร้างเชื่อมต่อกับสะพานลอยและรถโดยสารประจำทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้เป็นการคมนาคมแบบครบวงจร
ระบบรองนี่เขาวางไว้หมดแล้วนะครับจะใช้ BRT มั่งใช้รถตู้มั่งรถเมล์อะไรมั่งแล้วแต่ เราเองนั้นเป็นคนเสริมส่วนหนึ่ง เพื่อเพิ่มการเดินให้เกิดความคล่องตัวยิ่งขึ้นในทางน้ำ เพราะเส้นทาง 305 แห่งเส้นนี้เส้นรังสิตนครนายกนั้นรถติดอย่างมหาศาล
จังหวัดปทุมธานีได้รับอนุมัติงบประมาณจำนวน 22.7 ล้านบาทจากรัฐบาลและเตรียมทดลองให้บริการในเดือนมกราคมก่อนให้บริการจริงเดือนมีนาคมปีหน้าซึ่งระหว่างนี้จะปรับปรุงและก่อสร้างท่าเรือและสะพานลอยรวมถึงขุดลอกคูคลองพร้อมรื้อถอนตอม่อและสิ่งก่อสร้างที่กีดขวางทางน้ำล่าสุดจังหวัดเตรียมหารือกับบริษัทเรือเอกชนที่เสนอแผนการจัดการเรือโดยสารเข้ามาเพื่อเซ็นสัญญาความร่วมมือโดยเบื้องต้นวางแผนไว้ว่าจะใช้เรือขนาด 50 ที่นั่งและในชั่วโมงเร่งด่วนจะใช้เรือมากกว่า 10 ลำซึ่งอาจจะเพิ่มจำนวนตามความต้องการของประชาชน
และทางผมก็จะทำให้ เรือเนี่ยวิ่ง ในเวลาที่กำหนด มีความแน่นอน มีความปลอดภัย ความสะอาด แต่ละท่าจะมีเวลากำหนดไว้นะครับ เป็นมาตรฐาน
คลองรังสิตประยูรศักดิ์ถูกขุดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อทำให้ทุ่งรกร้างสามารถทำเกษตรกรรมและคมนาคมได้คลองรังสิตจึงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนแถวนี้ตลอดมาแต่เมื่อภาคอุตสาหกรรมเข้ามาก่อตั้งรอบชานเมืองทำให้บทบาทของคลองลดเหลือเพียงหน้าที่คลองชลประทานเพื่อระบายน้ำช่วยเกษตรกรรมการกลับมาใช้ประโยชน์จากคลองรังสิตเพื่อการสัญจรจึงเป็นการใช้คลองที่มีอยู่เดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกครั้งนาทีสุนทรปั้นถ่ายภาพการกรอนรักธรรมรายงาน